เอาละครับผมวันนี้นะครับผมก็มีสิ่งดีๆนะครับมีแอปพลิเคชันดีๆที่จะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆนั้นง่ายยิ่งขึ้นแอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า DeepPocket นั่นเองนะครับผม DeepPocket หรือว่า e-wallet นะครับเป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์แบบเติมเงินครั้งแรกที่ทำให้คุณใช้จ่ายได้ทุกที่ทุกเวลาแม้เวลาเงินในกระเป๋าของคุณไม่พอก็สามารถใช้จ่ายได้นะครับผมมีระบบ sharing จะดีแค่ไหนนะครับถ้าเพื่อนๆในกลุ่มของคุณพร้อมส่งเงินให้กับคุณคนละ50 บาทอย่างเช่นถ้าคุณมีเพื่อน100 คนแปลว่าคุณสามารถมีเครดิตที่จะแชร์เงินมาได้ถึง 5,000 บาททันทีที่คุณต้องการเลยทีเดียว บัตร DeepPocket Mastercard ของเรามาพร้อมกับ Dynamic CVC ที่เปลี่ยนรหัสทุกครั้งที่ทำรายการปลอดภัยยิ่งกว่าบัตรเครดิตที่อยู่ในกระเป๋าตังค์ท่านซะอีกและที่สำคัญนะครับเติมเงินสะดวกมากๆหลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ Tesco Lotus Big C Counter Service ที่ 7-Eleven ที่ตู้ ATM โอ้ยเยอะแยะไปหมดนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูการใช้แอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับผม ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าแอปพลิเคชันนี้สามารถค้นหาได้ทั้งใน Play Store และใน App Store นะครับเราก็ค้นหาไปเลยครับว่า DeepPocket มันจะเป็นรูปหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นรูปกระเป๋าเงินจากนั้นเราก็กด install หรือว่ากดดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องของเราได้เลยครับผมกดซีจัดไป จากนั้นก็รอสักครู่นะฮะพอเราโหลดอะไรเสร็จเราก็ Open เข้ามาได้เลยครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆน้องๆเข้ามาครั้งแรกนะครับเราอาจจะต้องสร้างบัญชีก่อนนะครับแต่ว่าผมนั้นล็อกอินผ่าน Facebook ผมก็จะเข้าผ่าน Facebook ของผมได้เลยนะครับผมพอเราเข้ามาเราก็กรอกรหัสพิน6หลักเข้าไปตามที่เราชอบได้เลยนะครับผมพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเขาก็จะให้เรายืนยันตัวตนโดยการใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไปนะครับเขาจะส่งเหมือนเป็นข้อความนะครับเป็นตัวเลขยืนยันมาให้เรานะครับทางข้อความจากนั้นเราก็กดยืนยันไปเลย โอเคหลังจากที่เราเข้ามาในโปรแกรมนะครับนี่ก็คือหน้าตาโปรแกรมของผมนั่นเองจะเห็นได้ว่าในกระเป๋าตังค์ของผมมีเงิน0 บาทนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเรียนรู้วิธีการเติมเงินเข้าไปในบัตรนั่นเองนะครับผมเห็นปุ่มสีเขียวๆที่อยู่บนกระเป๋าตังค์ไหมฮะกดไปตรงนั้นได้เลยนะครับผมเพื่อจะเป็นการเติมเงินเข้าไปในกระเป๋าตังค์ออนไลน์ของเรานั่นเองครับผม โอเคหลังจากที่เรากดเข้ามานะครับผมจะไปเติมในช่องทางที่คิดว่าง่ายที่สุดและวิธีง่ายที่สุดก็คือที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่าที่ 7-Eleven นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากดเข้าไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสกันเลยหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับเราก็เลือกจำนวนเงินครับส่วนผมจะเลือกไว้ที่100 บาทนะครับพอเราเลือกจำนวนเงินเสร็จมันก็เหมือนจะกำลัง create code ให้เรานะครับเราต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับผม หลังจากที่เราได้โค้ดนี้มานะครับเรานำโค้ดนี้นะครับไปยื่นให้พนักงานที่ 7-Eleven ได้เลยนะครับเขาก็จะมองสักแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็จะพิมพ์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 ใส่เครื่องเขานะฮะแล้วเขาก็บอกว่าทั้งหมด200 บาทค่ะเราก็จ่ายเงินเขาไปเลยโอเคหลังจากที่ผมไปเติมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้ตังค์มาอยู่ในกระเป๋าตังค์ของผมนะครับ100 บาทหลังจากนั้นนะครับเราต้องกดไปที่ Mastercard นะครับไอ้ตรงข้างหลัง100 บาทนะฮะ จากนั้นเราก็จะได้กรอกพวกข้อมูลต่างๆของเรานะครับลงไปในรหัส Mastercard ของเรานั่นเอง แต่ย้ำนะครับว่าข้อมูลพวกนี้เราต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น แต่ว่าคงไม่ยากเกินความสามารถของมนุษย์เราใช่ไหมล่ะครับ ใส่ชื่อภาษาอังกฤษใส่นามสกุลภาษาอังกฤษ ใส่รหัสไปรษณีย์บ้านเลขที่อะไรพวกนี้นะครับกรอกลงไปจากนั้นเราก็จะได้รหัส Mastercard มาเป็นของเราเองและนี่ก็คือรหัส Mastercard ที่เราได้มานั่นเองนะครับ ก็ขอเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงนะ เดี๋ยวน้องๆจะเห็นนะครับผม <laughs> จากนั้นจะรออยู่ใยนะฮะ ไปซื้อเกมกันสิครับผม โอเคครับ พอมาถึงหน้าจอที่เราจะซื้อเกมใช่ไหมครับ เราก็เลือกวิธีการชำระเงินเป็น Mastercard นะครับ แล้วจากนั้นหมายเลขบัตรเราก็ใส่ตามที่เราได้มาจากแอปพลิเคชัน DeepPocket แล้วข้อมูลต่างๆ เราก็ใส่ไปให้ครบได้เลยครับผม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 แหมอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นวะเนี่ย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยฮะการซื้อเกมใน Steam แล้วระบบนี้นะฮะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือระบบแชร์นะครับผม และนี่ก็คือเพื่อนคนสุดท้ายบนโลกของผมนะฮะแต่ตอนนี้เพื่อนของเรารู้สึกว่าเขาจะให้เรายืมไม่ได้นะครับถ้าเกิดเขาจะให้เรายืมได้นะครับเขาต้องไอ้ข้างหน้าครับไอ้ตรงข้างหน้ามันต้องเป็นสีเขียวนะครับผมเราสามารถเช็คได้นะครับว่าคนคนนี้เขาสถานะเป็นไงพร้อมให้ยืมหรือเปล่า ระยะเวลาการคืนนั้นเขาคืนภายในกี่วันอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเราสามารถดูได้ว่าคนนี้เขามีเครดิตดีหรือเปล่าดูส่องดูโอเคไอ้นี่เครดิตดีอ่ะรับมันเป็นเพื่อน add มันเป็นเพื่อนเลย แล้วอย่าลืมนะครับมาใช้แอปพลิเคชันนี้กันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็น App Store หรือว่า Play Store แล้วก็สามารถโหลดมาใช้กันได้แบบง่ายๆเลยครับรับรองว่าชีวิตคุณนั้นจะสะดวกสบายขึ้นมากๆเลยครับผมโอเคครับแล้ววันนี้ก็คงต้องจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ